กันต่อในชั่วโมงถัดไปนะครับ ส่งร็อกกี้กลับไป ทอดไก่ต่อ <laughs> วันนี้ก็มีอีเวนท์ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะฮะที่ร้านของเขานะครับพี่ท็อปรับหน้าที่ต่อครับในช่วงนี้ครับ ในช่วงของเปิดไมค์เม้าท์พร้อมแล้วและแขกรับเชิญของเรา เปิดไมค์ด้วย เปิดกล้องด้วยใน YouTube เอาเข้ามาทักทายเลยครับ เปิดไมค์เม้าท์ และวันนี้แขกรับเชิญของเรานะฮะมาถึงที่นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ น้องสมิธสวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บโอ้โห เมื่อกี้นี้พี่ร็อกกี้เขาเมาส์ฉ่ำไปเลยฮะ
<laughs>
<laughs> ในฐานะที่เคยร่วมงานกันใช่ไหม
ครับ ครับ
เออก่อนที่เดี๋ยวจะให้น้องสมิธได้คุยอะไรทักทายสวัสดีแฟนๆชาวคนลูกทุ่งหน่อยครับ
ได้ครับสวัสดีครับก็สมิธภาสวิทนะครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
อ่า
นี่
วันนี้เป็นครั้งแรกในบทบาทของการเป็นนักร้องและศิลปิน
ใช่ครับใช่
อย่างเป็นทางการใช่ไหม
ยังเป็นทางการ Official เพิ่งปล่อยเพลงไปเมื่อวานเลยครับใช่ใช่
เออ นี่นะฮะนะในสังกัดของ บี อี ซี Music
ใช่ครับใช่
นะต้องบอก บี อี ซี ไม่ได้ทำเพลงมาก็โอ้โหนาน
ครับ
ใช่ไหมเออเพราะว่าสมัยก่อนนี้ตั้งแต่สมัยโอ้โหย้อนกลับไปนานมาก บี อี ซี ก็จะทำแบบว่ามีลูกทุ่งเอ้ยมีอะไรหลายอย่าง
อืมครับ
เออตั้งแต่สมัยโหนานมากอ่ะน่าจะบอกว่าแบบว่าเปลี่ยนผู้บริหารเปลี่ยนนโยบายอะไรกันไปพอสมควรแหละ
ครับ
นะฮะอ่าวันนี้นะครับเรายินดีต้อนรับน้องสมิธนะฮะถ้าเกิดใครอยากจะเข้ามาทักทายน้องนะครับ YouTube ช่องคนลูกทุ่งตอนนี้นะครับก็อ่าเริ่ม stream กันแล้วนะฮะในอ่าแฟนเพจของเราด้วยนะครับอ่ะนะครับเข้ามาทักทายกันสมิธภาสวิชญ์ครับนะหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันไปอย่างดีเพราะก็คือนักแสดงนะครับเห็นบอกว่าอยู่ช่องสามมาสิบปีแล้วเหรอ
ครับ ก็ใช่เพราะว่าตอนนั้นผมเข้าตั้งแต่เด็กเลยครับเหมือนช่องช่องเขาคงแบบอยาก grooming เราตั้งแต่อายุสิบเจ็ดครับสิบเจ็ดสิบ้เจ็ดตอนนั้น
โอ ก็จะบอกได้ว่าเป็นนักแสดงฝึกหัดนะว่าตอนนั้นก็คือ
ฝึกหัดเลยครับแบบแบบเด็กใหม่เลยไม่ไม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฝึก เอาไม่รู้เรื่องแล้วคือยังไงคือไอ้ความไม่รู้เรื่องเราคือเราก็อยากจะมาแสดงหรือว่ายังไง
เหมือนเหมือนตอนนั้นก็เข้ามาในในแบบนักร้องเหมือนกันครับเหมือนเหมือนตอนนั้นเข้ามาเพราะว่าเราอยากเป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
แต่ก็ได้ได้เข้ามาในช่องสามแต่มันก็ต้องเริ่มจากการเล่นละครการอะไรพวกนี้ก่อนอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ถ้าถามว่าเข้ามาจริงๆอ่ะไม่ได้เข้ามาแบบด้วยด้วยแบบนักแสดงอะไรเงี้ยคือเข้ามาเป็นนักร้องก่อน
อ่า อ่านะแสดงว่าจุด
ใช่
point สำคัญก็คือการเป็นนักร้องส่วนนักแสดงเนี่ยโอเคเราก็ได้ฝึกฝนแล้วก็ทำให้เราเออเป็นประสบการณ์
ครับ ครับ
ถูกป่ะ
ใช่ใช่
เออเล่นมากี่เรื่องแล้วทั้งหมด
เรื่องประมาณห้าเรื่องครับห้าเรื่องเท่าที่จำได้นะครับ
อืมแต่แต่เมื่อกี้เนี้ยนะฮะอ่า
ประมาณห้าเรื่อง ครับ
ดีเจช่วงตอนเช้าเนี่ยฮะที่เขาเพิ่งจัดรายการแล้วเขาก็เพิ่งจะอ่าขับรถไปนะคาดว่าเขาคงจะฟังอยู่ตอนนี้บนรถอยู่ด้วยนะฮะเขาเผาสมิธมันซะเละเทะเลย
ครับ ครับ อุ้ยผมก็มีเรื่องเผาคนนั้นเขาอย่าเผาผมเยอะ
<laughs> เขาบอกเขาบอกไอ้น้องหน้ามึนๆอ่ะบทมันจะ
<laughs> ครับ
น้องหน้ามึนๆอื่นๆมันรู้เรื่องไหมพี่มันจะพูดคุยกับพี่รู้เรื่องไหม
ครับ
เออแต่ว่าตอนนั้นเรา
ตอน ตอนตอนนั้นน่ะคือคือเล่นเรื่องเอ่อสไปซ์สายสตรองครับแล้วพี่ล็อกกี้เขาเหมือนจะเป็นผู้จัดด้วย
ใช่จะ เป็นผู้จัดด้วย
ก็คือคือตอนนั้นน่ะมันมันด้วยความที่มันอยู่ในกองมันอาจจะเขาเรียกอะไรมันไม่ไม่ค่อยได้คุยกันคุยกันน้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยบทมันก็มึนๆเขาก็คงเห็นผมในในแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่าอ่าอ่า อ่า อืม
ใช่ใช่ แต่อย่าให้ร้องเพลงแค่นั้นแหละ
ก็ อ่
อย่าให้จับไม้นะพี่ล็อกกี้นี่
นี่นะฮะแต่ก็อยู่อยู่กันที่กองแบบว่านานมากในตอนตอนถ่าย
ครับ ก็เกือบเกือบเกือบเจ็ดแปดเดือนได้ครับประมาณประมาณ
โอ้ นาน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 
นานครับนานนาน
เออ นานเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นเป็นกองที่ผู้จัดใช้ไม่ได้ห่วยหรือว่าเลยถ่ายนานถ่ายไปซ่อมไปหรือยังไง
พี่ล็อกกี้ชอบปาร์ตี้ฮะชอบชอบชวนชอบชวนคุยชอบนี่ก็เลยใช้เวลานานหน่อย
ถ่ายละครยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
ปาร์ตี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับใช่ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นมันเขาเรียกว่าอะไรมันมันมีนักแสดงเยอะเหมือนกันครับเรื่องนั้นก็ก็จะแบบก็จะเป็นพี่พลพี่พี่หน่อยบุษกรอะไรอย่างเงี้ยครับก็
มันก็เลย อ๋อ อะไรอย่างนี้
ก็จะนักแสดงเยอะค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็แต่เรื่องนั้นสนุกมากก็ได้เจอพี่ล็อกกี้คือแบบ
ยาวเลยแปดเดือน
ยาวเลยยาวเลยยาวเลยประมาณนั้นครับประมาณนั้น
เออนะแล้วหลังจากนั้นก็ก็ไม่ได้เจอ
ไม่ได้เจอเลยครับเพราะว่าเพราะว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ค้นหาตัวเองเหมือนกันครับคือคือเราก็ถ่ายละครด้วยแล้วก็มี
อ๋อ
ตอนนั้นน่ะก็ทำเพลงสากล ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเป็นช่วงที่กำลังค้นหาอยู่
อืม อ่า อ่านะครับนะหลายคนบอกเอ้าร้องเพลงสากลเอ้าเดี๋ยวมามาร้องเพลงลูกทุ่งอะไรแล้วก็เป็นในสไตล์ป๊อปร็อกที่มีกลิ่นอายของอีสานด้วย
ครับ
นะฮะก็เลยเป็นที่มาที่ไปของซิงเกิลนี้
ครับ
นะฮะ โอ้โหชื่อเพลงนี้ต้องต้องให้อ่าเจ้าตัวเป็นคนบอกเลยฮะทรงลงแสงเลยนะ
ถ้าถ้าอีสานมันจะแบบว่าทรงลงเซงเลง
อ่า
แบบแบบมึนๆอะไรอย่างเงี้ยครับคือคือถ้าในความหมายของผมมันจะประมาณว่า
อืม
เจอแบบเมารักคือทรงลงเซงเลงเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้กับเวลาที่กึ่มกึ่ม
อ่า
แบบ เมาเมากึ่มกึ่มอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในความหมายของเพลงเนี่ยคือเมารักคือ
เมา
คือเจอเจอคนที่ชอบเราเราตั้งใจว่าแบบเราจะฝึกภาษาอีสานเพื่อไปว่าคนอีสานจะไปจีบผู้สาวอีสาน
อื ม อ่า
แต่ว่าเข้ามากับผู้บ่าวจังซี่
อืม อืมเออ
ก็เลยแบบว่าโอ้ยเจ็บคักมันคือเป็นทรงลงเสียงเลง
อ๋อนะก็ไม่สมหวังอยู่ดี
จังซี่ครับ ครับ ประมาณแต่ว่าเป็นเป็นอกหักที่ก็ยังคูลๆอยู่แบบโอ้ยทรงลงเสียงเลงไว้ยแต่ว่า ก็ไปต่อชีวิตมันต้องไปต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เออนะแต่จริงๆแล้วสมิธไม่ได้เป็นคนอีสานเลย
ไม่ใช่ครับ
เห็นบอกเป็นคนนนทบุรี
ครับผมอยู่นี่บางใหญ่บางบัวทองเนี่ย
อ๋อแล้วไปเราไปฝึกอีสานไปฝึกสำเนียงอะไรหรืออะไรยังไงหรือว่าคนรอบๆตัว
ก็ได้มีโอกาสไปเล่นละครอีสานครับที่กำลังจะออนวันที่สิบมิถุนายนนี้ที่นี่โปรโมทซะเลย
เออ อ่า ได้
เป็นเป็นละครผู้บ่าวผู้สาวอีหลาขาซิงครับอันนี้ก็เป็นละครอีสานที่ถ่ายที่บึงกาฬ
อืมอ๋อยกโลไปถ่ายที่นู่นเลย
ก็ ใช่ครับใช่ใช่
มีนักแสดงใครบ้างยังไงฮะ
นักแสดงก็อ่านางเอกก็เป็นน้องเดนิสครับแล้วก็เป็นพี่เต้กับน้องลิซ่าวงบลิสก็คือเป็นนักแสดงเอ่อหน้าใหม่หมดเลย
อืม อ่าเป็นเจนใหม่เดี๋ยวเราก็ในฐานะที่เป็นรุ่นพี่นะ
ครับ เป็นเจนใหม่ ครับ
เราก็แบบว่าโอเคไปแจมนะครับในตัวพล็อตเรื่องของละครเรื่องนี้มันจะว่าด้วยเรื่องอะไรฮะ
เป็น เอ่อธุรกิจ ซี อี โอ รถสองแถวฮะ
อ๋อเหรอจริงเหร
<laughs> ใช่ครับคือผมเป็นเป็นซีอีโอเป็นซีอีโอคนขับรถสองแถว
อ๋อ อ่า
ต้องสู้กับซีอีโออีกฝั่งหนึ่งก็เป็น
อ๋อคล้ายๆกับ รถสองแถวคนละวิน
ใช่คนละวินแต่ว่าเป็นหมู่บ้านเดียวกัน
อย่างนี้ใช่ไหมอ่า อ่า
อ่าคือเขาเรียกอะไรเป็นหมู่บ้านที่เป็นคู่แข่งกัน
อ่า
คือต้องต้องแข่งกันแบบ ใครปาดรับลูกค้าได้ก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ใช่แบบ
อะไรอย่างนี้
feel แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นสองหมู่บ้านที่ไม่ถูกกันแต่ว่าอยู่ติดกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าก็ต้องมีสองแก๊งสองกวน
ใช่ใช่
เรานี่บอกว่าเป็นหัวหน้าแก๊งหมู่บ้านหนึ่ง
โอ้ยหัวหน้าแก๊งเลยเป็นผู้นำวินนี
อ่า อ่าผู้นำวินอ่า
ใช่เป็นหัวหน้าวิน
แล้วมันก็ต้องไปเจอกับอีกอีกอีกวินหนึ่งซึ่งก็ต้องมีเหตุการณ์อะไรใดๆ
ใช่ครับ
อ่าทั้งเรื่องราวของมีบู๊บ้างมีแบบนู่นนี่นั่น
โอ้ยโยนปลาร้าโยนไข่ใส่กันแบบ
อะไรอย่างเงี้ย
อย่ามาแย่งลูกบางทีแบบคิดโปรโมชั่นขึ้นฟรีเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอะไรอย่างงี้อ๋อ
คือขอแค่ได้แย่งลูกค้าก็พออะไรอย่างเงี้ย
อ่าทำงานกับน้องๆ generation ใหม่ๆในยุคนี้เป็นไงบ้าง
ก็
มันต่างกับเราเมื่อตอนผมเมื่อแบบเจ็ดแปดปีที่แล้วมา
ถ้าถ้าตอนนั้นก็เทียบว่าพอเห็นตัวเองมาเป็นตอนเนี้ยก็เขาเรียกว่าอะไรแบบ เราก็โตขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วก็ได้เข้าใจว่าเออจริงๆแบบเรื่องแรกสำหรับใครบางคนอะไรเงี้ยมันยากเหมือนกันครับ
อืม อ่า อ่า
เราก็เลยเข้าใจว่า พอได้เล่นกับนักแสดงใหม่อะไรเงี้ยเราก็มีวิธีที่จะคุยกับเขาว่าแบบเอ้ยจริงๆแล้วอ่ะไม่ต้องห่วงหรอกเล่นไปเลยเล่นเล่นตามธรรมชาติไปเลยคือแบบเขาอาจจะห่วงว่าแบบเฮ้ยถ้าเราเล่นไม่ได้ช่างไฟช่างพี่ช่างกล้องเขาจะแบบ
อ่า เสียเวลาไหม
เสียเวลาไหม
อะไรอย่างงี้
คือเล่นไปเถอะ
อืม
เดี๋ยว เขาเรียกว่าอะไรเอาตามธรรมชาติดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วน้องน้องๆเป็นไงบ้าง
ครับ เฮ้ยผมว่า flow มากเลยนะด้วยความที่พอใช้ภาษาอีสานนะครับคือภาษาอีสานสำหรับผมมันมี
อ่าอ่า
feeling มันมีแบบ
อ่า
emotion มันมีแบบมึงที่ไปไสแน่แน่อะไรเงี้ยมันมันมีความแบบ
อ่า
emotion มากกว่าภาษากลางด้วยซ้ำสำหรับผมนะครับภาษากลางมันอาจจะมีแบบความเป็นแบบเรียบๆเธอจะไปไหนอะไรเงี้ย
อ่า อืม อืม
แต่ว่าอีสานมันอาจจะแบบมึงสิไปไสอะไรเงี้ยมันดูมีแบบ emotion ผมก็เลยรู้สึกว่าสนุกและทุกคนในในกองก็สนุกไปด้วยอะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่า อืม อืม อืมนอกเหนือจากอ่าการหลงใหลในภาษาอีสานแล้วหลงใหลอะไรในความเป็นอีสานอีกบ้าง
โอ้โห พอก่อนที่พอจะมาเล่นนะครับผมก็ต้องศึกษาแบบทั้งเพลงทั้งวัฒนธรรมเขาอะไรเงี้ย
อ่า อืม
ผมมาหลงรักตอนฟังหมอลำนี่แหละ
อ๋อเหรอ
ใช่ตอนพอไปฟังหมอลำแล้วตายแล้วฟังไม่รู้เรื่องแต่ทำไมมันม่วนอ่ะมันแบบมันม่วนมันมันอยากเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อย่าบอกว่าเคยไปหน้าห้าน
<laughs> ไปมาแล้ว ไปมาแล้ว
<laughs> วงไหนวงไหน
อ่าระเบียบวาทะศิลป์ครับผม้
อ๋อเหรอโอ พ่อเอะพ่อเอะ
เนี่ยก็ก็จะมีโอกาสได้ไปไปขึ้นกับพ่อเอเหมือนกัน
เออ ไปขึ้นป่ะโอ้ ดีมากดีมากก็ก็ต้องต้องรีบไปขึ้นนะเดี๋ยวเขาจะปิดฤดูกาลกันแล้วนะเนี่ย
ครับ <laughs> ใช่ครับใช่
เออ
คือพอไปเจอความเป็นหมอลำความเป็นแบบเราก็ ผมจากที่ที่ผ่านมาผมร้องเพลงสากลมาแบบ
อืม ฮะ
ไปฟังคือขั้นแบบบีบีคิงเป็นแจ๊สอะไรอย่างเงี้ยเลยครับ
อืม
รู้สึกว่ามัน บอกไม่ถูกแต่มันดีนะมันสนุกดีอะไรเงี้ย
ฮะ
แต่พอมาฟังหมอลำแบบเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะเอกลักษณ์ความเป็นไทยตรงเนี้ยที่เรามองมองข้ามไปหรือไม่ได้มองมัน
อืม
มันคือมันดีที่สุดเลยอะสำหรับผมนะครับมัน
อืม
มันอยู่ใกล้ตัวเราแค่นี้เอง แล้วมันมีเอกลักษณ์มันมีความเท่ของมันมันมีสำเนียงที่ไม่เหมือนใครในโลกนี้เลยอะไรเงี้ยครับก็เลยหลงรักความเป็นหมอลำความเป็นแบบลูกทุ่งก็ตามความเป็นอีสานอะไรเงี้ยหลงรักหมดเลย
อืม
ครับ
อ๋อนะครับมันก็เลยกลายมาเป็นสิ่งค่อยๆมันพี่ว่ามันค่อยๆซึมมาเรื่อยๆมากกว่าเราไม่ยอมเราไม่ยอมพยายามที่จะเหมือนจะกำลังจะเป็น
ครับ
มันเหมือนกับเรามันซึมไปแล้วหลงรักหลงรักหลงรักเออฟังว่าเอ้ยเพลงนี้ก็ดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ครับ
ฟังไม่รู้เรื่องแล้วตอนเนี้ยพูดถึงพูดอีสาน
ครับ
กับคนอีสานคือเว้าได้แล้วก็ฟังได้แบบรู้เรื่องอะไรขนาดไหน
ก็พอได้อยู่แต่ว่ามันอาจสิแบบ บ่ได้ คือคนอีสานแท้ๆแบบมันอาจจะไม่ใช่แบบมันอาจจะไม่ได้เร็วปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอได้พอได้พอได้ครับ
อ่าอ่า แต่ว่าเราก็อ่าอีสานพูดมาเนี่ยเรารู้รู้รู้เรื่องรู้เรื่อง
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องครับ
รู้เรื่องนะอ่าอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นเป็นการสะสมประสบการณ์
ครับ ครับเป็นแบบอีสาน beginner
อ่า
<laughs> ยังบ่ได้ native อีสานขนาดนั้นครับ
เออ นะครับเอามาดูในคำทักทายนะในโซเชียลของเรานะมีพี่สุรัตนานะครับบอกว่าสวัสดีพี่ท็อปแล้วก็น้องสมิธด้วยนะครับแล้วก็มีคุณกิฟต์เจอรี่นะครับบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีคุณศิรดาด้วย
ครับ
นะคะมีคุณจูนนะบอกทรงผมน่ารักจังเลย <laughs> อันนี้คือทรงผมในคอนเซปต์เพลงใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
อ่าออกมาเป็นแนวแบบว่าแบบว่าเกาหลีเกาหลีหน่อยๆอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็มีน้องกิฟต์นะครับบอกว่าชุดวันนี้อ่าหล่อวิบวับเลยนะครับนี่อันนี้ก็เป็นคอนเซปต์จากเพลงด้วยเหมือนกันนะครับนะพูดถึงเพลงเพลงนี้นอกเหนือจากการร้อง การเต้นเนี่ยมันมันจะต้องแบบว่ายังไงบ้างสำหรับในตัวมิวสิกวิดีโอ
อืมอยากให้ดูมากครับเพราะว่าเต้นอ่ะเป็นแบบเราได้ทีมที่คิดท่าแบบ คิดท่าเหมือนเหมือน feel บอยแบนด์เลยครับแบบ
อ๋อ
คือตอนแรกผมก็คุยกับทีมทีมงานเลยครับว่าอยากให้มีท่าเต้นเหมือนกันนะเพลงนี้อะไรเงี้ย
อืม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 
ก็ คิดไว้อีกภาพหนึ่งแต่พอไปเต้นจริงๆคือ เหมือนเหมือนไอดอลเลยครับแบบ
เหมือนเหมือน
บอยแบนด์เลยอ่ะ
เหมือนมันหลุดไปเลย
คนละคนละ ผมรู้สึกมันเป็นการฟิวชั่นกันที่ที่ลงตัวครับแบบเพลงอีสานร้องอีสานแต่ว่าเต้นแบบเท่เลยครับอยากอยากให้ไปรอดูว่าว่าใน
อืม อืมอืม อ่า
เอ็ม วี เป็นยังไง
ยังไงบ้างซึ่งตอนนี้ก็ปล่อยไปแล้วเมื่อวานนี้
ครับ ใช่ครับใช่เดี๋ยว
นะครับ
เอ็ม วี จะตามมา
อ่า
เดี๋ยว เอ็ม วี จะตามมาทีหลังเดี๋ยวยังไงจะรีบบอกว่าวันไหนครับ
อ่าแต่แล้วที่ปล่อยลงไปนี่คือเป็นเป็น audio
เป็น audio ใช่ครับใน
เป็น audio ให้ฟังเพลงกันก่อน
ในสตรีมมิ่ง
นะแต่ว่าตัว เอ็ม วี เนี่ยถ่ายกันไปเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะตามมา
นะฮะ อืมครับ
แล้วก็ในในเพลงเนี้ยมันจะมี กิมมิคหนึ่งหลักๆก็คือเป็นพิณครับ
อืม
คือเล่นเล่นพิณด้วยเพราะว่า ด้วยความที่ผมก็ชอบชอบเล่นคือผมชอบเล่นดนตรีอยู่แล้วแล้วพอมาเจอพิณจาก ละครเนี่ยแหละ
ฮะ
เราก็เลยแบบเสนอว่าเออผมอยากเล่นพิณในในเพลงนี้ด้วย ช่วงต้นก็จะเป็นเสียงอ่า
อืม เล่นเอง
ถ้าถ้าตอนอัดจะเป็นพี่เขาเล่นให้ครับแต่ว่าเราก็เวลาเล่นเล่นไลฟ์สดเล่นโชว์เราก็เล่นเอง
อ่า เล่นเล่นเองได้เออแล้วก็แกะจากจากพี่และดนตรีเขาด้วยอะไรอย่างนี้ทำไมหลงรักเสน่ห์พิณครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ อืมถ้าถ้าอันดับแรกผมพูดตรงว่า เล่นง่ายแบบหมายถึงว่าน้ำหนักเบามันรู้สึกแบบ มันคล่องตัวกว่ากีตาร์ครับถ้าถ้าเอาแบบในทางกายภาพอะไรเงี้ยครับแต่ว่า
อืม เอาแล้วเรามีพื้นฐานกีตาร์อะไรมาก่อนไหม
เล่นกีตาร์อยู่แล้วครับเล่นเล่นกีตาร์ไฟฟ้าอยู่แล้ว
อ๋อเล่นกีตาร์อยู่แล้ว มันต่างกันขนาดไหนฮะ
เออกีตาร์ไฟฟ้าผมรู้สึกมันจะ ไม่รู้มันมัน พินมันจะมี pentatonic ครับคือมันเล่นตรงไหน
อืม
ก็ ก็ได้ครับแบบ
อ่าอ่า
บอกไม่ถูกมันรู้สึกมันจะ feel กว่ามันจะแบบ
อ่า
ที่มันมันจะ feel กว่าแต่กีตาร์มันอาจจะต้องคิดนิดนึงแบบคิดเป็นภาพนิดนึงอะครับ
อ่า อืมอืม
พอเป็นพิณแล้วเรารู้สึกแบบเราอิสระ
อ่า
แล้วมันก็แบบคล่องตัว
อ่า
แล้วแบบด้วยด้วยน้ำเสียงของมันนะครับแบบ มัน มันมันชมันชอบ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เวลาเขาเรียกว่าอ่าเอ่อ feeling มันมันอินกว่า
ครับ ใช่ใช่ครับใช่ใช่คือพอพอไปเล่นลายพิณกับกีตาร์มันก็มันอาจจะเสียงเหมือนกันแต่
ทำนองนั้นเลยนะฮะเออ อืม
feel มันก็ไม่ได้เท่าพิณนะครับ
อ่า อ่าใช่ใช่แล้วมันจะเป็นอัตลักษณ์ของความเป็นอ่าเสน่ห์ของเพลงอีสานด้วย
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
นะครับนะซึ่งเพลงนี้มันก็จะประกอบอยู่ในละคร
ด้วยครับด้วย
ด้วยเหมือนกันนะ
ด้วยครับพี่
นะซึ่งจะไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ในส่วนไหนของละคร
ก็อาจจะมี อาจ อาจจะเขาอาจจะใส่ไหมก็ต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่ง
อืม
ครับผมอาจจะมีแต่ว่าในส่วนของละครอ่ะก็มีเพลงของละครอยู่แล้ว
อ๋ออยู่แล้วด้วยอ๋อตั้งหากออกไปอีก
ใช่ครับ ต่างหากอยู่แล้วใช่
ซึ่งหมายความว่าอ่าทางสมิธเองก็แบบว่าไปไปไปก็คือไปร่วมร้องร่วมอะไรในละครอยู่แล้วใน part นี้
อ่ะในละคร
สำหรับเพลง
ในละครผมเป็นผมเป็นนักร้องประจำหมู่บ้านเลย
อ๋อเป็นคนขับรถเป็นสองแถวแล้วก็เป็นนักร้องด้วย
ใช่แบบเป็นสองแถวรับจ็อบเสริมเป็นนักร้อง <laughs> เล่นพิณด้วยอะไรเงี้ย
โอ้ อะไรอย่างเงี้ย
คือคือเอาหมดเลยในในละครเรื่องนี้ก็จะมีแบบร้องเพลงด้วยครับ
อ๋อแสดงว่ามีหลายอย่างมากกับ
มีหลายอย่างมากมีหลายอย่างมาก
คือมีหลายอย่างให้เราได้ทำในละคร
ใช่ครับใช่แต่แอบแอบบอกว่าแบบ
ว่างั้นเถอะใช่ป่ะ
ต้องเป็นแบบอุ้ยไม่บอกดีกว่าเป็นผีด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันมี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 คือเยอะเยอะมากสนุกสนุก
อ๋อเหรอเอา ละครไทยมันก็ต้องมีผีหน่อย
<laughs> แต่อันนี้ตลกครับคือมันมันเป็นความม่วนแบบหลายหลายแบบมี ทำอาหารด้วยเป็นแบบอีสในเรื่องคือจะเรียกว่าอีสานโอมากาเสะ
อืม อ่า
แปลว่าญี่ปุ่นผสมอีสานแบบ
อ่ะ
แปลว่าเป็น ก้อยแต่ว่าก้อยแบบจิ้มวาซาบิอะไรอย่างเงี้ย
อะอะไรอย่างนี
อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นครับ
้อ๋ออันนี้ก็จะเป็นกิมมิคเล็กๆที่มันจะสอดแทรกอยู่ในบทแล้วก็ในแต่ละฉาก
ครับน่ารักดีครับ
อะไรอย่างนี้นะฮะ ละครยังอ่าถ่ายไปถึงไหนยังไงแล้ว
อ๋อละครเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อปิดกล้องไปแล้วเรียบร้อยอ๋อโอเคไม่ได้ถ่ายไป
เราปิดเรียบร้อยแล้ว
on ไปอะไรอย่างนี้
ไม่ครับใช่
อ่านะครับก็เดี๋ยวเพียงแค่รอสำหรับอ่าแฟนๆจะได้ดูกัน
ครับผม
เมื่อไหร่ยังไงฮะ
สิบมิถุนายนนี้แล้ว
สิบมิถุนายนนี้นะฮะช่องสามทุกวัน
อืม ใช่ ครับ ช่องสาม ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับหนึ่งทุ่มครับ
หนึ่งทุ่มเลยอ่านะฮะโอ้โหเขาเรียกว่าเป็นช่วงเวลาของสมรภูมิละครก่อนข่าว
ใช่
เอ
<laughs> ครับ
อเขาเรียกว่าเป็นละครเย็นว่างั้นเถอะเป็นสมสมรภูมิโอ้โหเขาบอกเลยว่าแล้วถ้าเกิดว่าดีๆนะเรตติ้งแบบถล่มทลายเพราะว่าตอนทุ่มหนึ่งเนี่ยคนกำลังแบบดูละคร
ใช่ครับใช่ใช่ ครับ อุ้ยสาธุครับรีบรับไปก่อน
จริงๆจริงๆเพราะว่าละครที่เรตติ้งพุ่งๆอ่ะ
<laughs> ครับ ครับ
ส่วนใหญ่ก็เนี่ยก็ละครก่อนข่าวนี่แหละ
ครับ
นะอย่าอย่าประมาทเลยเพราะว่าก็มีแบบช่องอื่นๆที่เขาแบบว่าทำละครก่อนข่าวเนี่ยแล้วก็แบบว่า ประสบความสำเร็จกับละครในแนวแบบเนี้ยอ่าอีสานละครอะไรที่ไม่เป็นวัฒนธรรมในเรื่องราวของความเป็นบ้านๆเนี่ยเดี๋ยวอาจจะถูกจริตคน
ครับ ครับ
โดยเฉพาะช่วงเวลาก่อนข่าวทุ่มหนึ่งก็มันมันไม่ดึกเกินไปไง
ครับ
เออพอหลังสองสามทุ่มไปแล้วคนอาจจะแบบว่าดูละครที่มันดูหนักขึ้น
อ่า อืม
จะมาดูดราม่าดูอะไรมากขึ้นใช่ไหมแต่ถ้าเกิดจะเป็นอะไรเบาๆสนุกสนุกก็ต้องประมาณเนี้ยทุ่มหนึ่ง
ครับ อุ๊ยอันนี้ย่อยง่ายมากครับย่อยง่ายแบบดู
เออ สุดๆเลย
คือปวดกรามผมบอกเลยดูเรื่องเนี้ย
เออ
ขำทั้งเรื่อง
ขำเลยนี่ขนาดเล่นเองก็ยังขำเองอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ ขำแบบคือมันเล่นกับอาโยงด้วยครับ
อ๋อ
แล้วคือ take ประมาณสิบกว่า take ครับพวกแกเล่นแบบ
ขำ
improvise ไม่เหมือนกันสัก take อะไรอย่างเงี้ย
สักทีเลย
ครับ
เราก็ตามเก็บขำไปงั้น
ใช่ใช่คือ
เออ
ครับ
นะฮะอ้าวพี่หนูพีนนะครับบอกว่าสวัสดีพี่ท็อปแล้วก็ทุกคนด้วยนะครับเออนะฮะอ่าฝากกดแชร์ให้ด้วยแล้วก็ยังมีคุณน้องลิฟนะบอกว่าสวัสดีไอซ์สมิธด้วยครับเออนะครับตอนนี้ก็กลายเป็นพอเราเป็นศิลปินเนี่ยต้องบอกว่ามันก็ต้องมีแฟนคลับ
ครับ
อ่าแฟนคลับที่จะตามไปเชียร์อ่าถ้าเกิดว่าจะเป็นอ่ารุ่นใหญ่เดี๋ยวเราก็อาจจะบอกเลยว่าเป็นอ่าเป็นแม่แม่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยอ่าหรือว่าจะเป็น
อื มครับ
F ทรง เอฟ ซี อะไรเงี้ยตอนนี้เราเริ่มมีหรือยังฮะสำหรับตัวสมิธเอง
เออ ก็จะมีแฟนคลับที่เขาเป็นอ่าแฟนคลับละครอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
แต่แต่เพลงเนี่ยอาจจะเพราะอาจจะด้วยเพิ่งปล่อยเมื่อวานด้วยอะไรก็
อ่าอ่าอ่า
ก็รอลุ้นเหมือนกันครับว่าจะมีไหม <laughs> มีแม่แม่ชอบไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเราต้องรอดูพี่ท็อปว่าเดี๋ยวต้องไปรอแบบว่าฟันธงอีกทีตอนไหนมาตอนที่ที่ปล่อยที่เป็นเวอร์ชันของ
ครับ
เอ็ม วี อ่ะ
ครับ
เออหลายๆคนก็จะได้เห็นความสามารถอีกแบบหนึ่งของสมิธในการเต้น
ครับผม
นะครับไปเรียนเต้นจากที่ไหนยังไงหรือว่า มันมันก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราก็อยากทำ
ครับ
อยู่แล้วหรือไง
เคยเคยไปประกวด ไอดอลที่จีนนะครับตอนครับตอนประมาณอายุยี่สิบเอ็ด
อ๋อเหรอ อืมไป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 ประกวดไปในค่ายไปเออเขาเขาเขาเรียกอะไรนะ
ครับตอนนั้น ไปไปแข่งเลยอะครับแบบมันมันจะมีรายรายการจีนที่เขาจะ
เออเออ
เหมือนแข่งเอาคนจากทั่วโลก
อ่า
มาให้เหลือเก้าสิบเก้าคนแล้วก็แล้วก็คัดคนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เหมือนอารมณ์ประมาณถ้าเกิดว่าเป็นของอเมริกาก็เหมือนพวก Got Talent พวกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็
ที่มีแข่งทั้งเต้นทั้งร้องทั้งอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่าง
มัน อันนี้มันจะเป็นแบบคัดก่อนนะครับแบบคัดคัดก่อนแล้วก็ให้เหลือเก้าสิบเก้าคนแล้วแล้วผมก็มีโอกาสได้ได้เป็นเก้าสิบเก้าคนเพราะว่าเขาคงเห็นว่าแบบโอเคเป็นคนไทยที่ที่แตกต่างจาก
อ๋อ อืม
คนอื่นอะไรเงี้ยเพราะส่วนใหญ่ในรายการก็จะเป็นต่างชาติเป็นจีน
ไอ้ อะไรตอนนั้นเราเอาอะไรไปโชว์
ตอนนั้นผมก็เอาเพลงไทยไปโชว์ครับ
เลอ
แต่ตอนนั้นคือยังยังไม่ได้ร้องอีสานแต่ว่าเป็นแบบ อาจจะเป็นเพลงไทยที่ที่ดังในช่วงนั้นช่วงนั้นใช้ของพี่เบิร์ด
อืม
แล้วคนจีนชอบ
อ่ะพี่เบิร์ดอยู่แล้วอ่ะร้องตามได
ชอบใช่ค้รับใช่แล้วเหมือนเขาก็เฮ้ยมันเพราะส่วนใหญ่ที่จีนเขาก็จะเน้นพลังเสียง
เออ เออเออเออ
เขาจะเน้นแบบเสียงสูงเพราะๆอะไรอย่างเงี้ย
อะไร อะไรอย่างนี้
แล้วเหมือนเขาก็ ผมก็ร้องสไตล์นั้นแหละแล้วเขาก็เลยชอบเขาก็เลย
อ่า เออ
อ่ะลองไปดูอะไรเงี้ยแล้วก็เลยได้ฝึกเต้นจากรายการนั้นครับเพราะจริงๆถ้าเริ่มต้นนะผมผมร้องมากกว่า
อืม
แต่ถ้าเต้นเป็นนะก็เพราะว่ารายการนั้นเลย
ภาคบังคับ
<laughs> ด้วยครับโหเขาเก่งมากครับเก่งมากจริงๆเขา
ภาคบังคับ เขาเข้ามาสอนหรือว่าเราต้องไปศึกษาอะไรเองยังไงเพราะว่าเรามันเข้าไปลึกๆเราก็ต้องแบบว่ามันต้องทำเหมือนแบบเหมือนนี่รอบร้องอันนี้รอบเต้นอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ครับ มันเป็นรายการเต้นเลยครับ
อ๋อเหรอ
คือยังไงทุกคนต้องเต้นได้ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม
คือในเก้าสิบเก้าคนนี้ต้องเต้นได้ทุกคน
ต้องต้องเก่งเลยครับ ต้องใช้คำว่าต้องเก่งเลยเพราะว่ามันจะมีรอบคัดออกตลอด
อ่าอ่าอ่าใช่ถ้าเกิดมาเต้นงองแงงงองแงงนี่ก็โดนคัดออกเลยเดี๋ยวเราไปถึงรอบถึงยังไง
ใช่ ใช่ใช่ครับ ก็ ก็ไม่ได้เข้าลึกครับก็
เออ
เพราะว่าด้วยด้วยความที่มันเป็นรายการเต้นด้วยอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็คือส่วนใหญ่เราจะได้ประสบการณ์จากอันนี้เพราะว่าเราฝึกอะในรายการอยู่ไม่ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับสามเดือน
โห เหมือนเข้าค่ายออดิชั่นอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่เหมือนเหมือนมันเป็นเหมือนรายการเรียลิตี้อะครับ
เออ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 
ที่ที่เขาจะแบบโอเคถ้าชอบคนนี้ก็โหวตให้คนนี้ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วเราเราไปอยู่เนี่ยนอกเหนือเราเป็นคนไทยคนเดียวป่ะ
ใช่มีมีคนหนึงเป็นลูกครึ่งครับเป็นลูกครึ่งไต้หวันไทยแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ก็คือผมพูดไทยคนเดียวแหละ
เออ อ่า คือ อ่าอันนี้คือไทยจ๋าอยู่คนเดียวถูกป่ะแล้วและชาติอื่นๆที่มาอีกอีกเก้าสิบเจ็ดคนอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ โอ้ย ทั่วโลกเลยครับทั่วโลกเลย
ก็มีฝรั่งฝรั่งอเมริกามียุโรปมี
โอ้โหทั่วหมดออกมาหมดเลยครับ
มาเลยหมดเลย
ใช่ใช่รู้ตอนนั้นแบบกดดันมากเพราะว่าเก่งหมดเลยเหมือนผมไปแบบ feel แบบแข่งโอลิมปิกอะครับจากทั่วโลกที่เขา
เออ
มันเป็นรายการเต้นแล้วทุกคนเต้นเก่งหมดเลย
เออ
แล้วผมอะเอาจริงๆก็คือเด่นแค่เรื่องร้อง
อ่า
เราก็ต้องไปสู้ว่าแบบ คือยังไงก็ต้องเต้นให้เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนที่ไปเนี่ยไปในส่วนตัวหรือว่าเออเนี่ยตอนนั้นเราก็เป็นนักแสดงช่องสามแล้วถูกป่ะเออแล้วคือยังไงหรือว่าช่องส่งไปหรือว่า
อืม ครับ อันนี้ไปเองครับไปเองไปเอง
backup เอาไปเองแต่ว่าก็ได้ขอช่องไป
ใช่ครับใช่แบบ
เออเพราะเผื่อจะว่าจะผูเผื่อไปได้ตำแหน่งตำแหน่งหรือเผื่อจะต้องไปเป็นศิลปินจีนอะไรอย่างงี้
ตอนเอาจริงๆคือเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นไงครับแต่ว่าโอกาสมาแล้วเราขอลองไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วไปช่วงโควิดด้วยครับ
อืม โอ
ไปช่วง้โควิดด้วยแบบก็เลยเสี่ยง
แล้วตอนแล้วตอนนั้นอู่ฮั่นมันกำลังมา
<laughs> ใช่ใช่ไปช่วงโควิดด้วยแต่แต่ตอนนั้นน่ะคือคิดอย่างเดียวว่าแบบ ขอไปเถอะเพราะพ่อแม่ก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าเออไม่อยากให้ไปอะไรเงี้ย
อ่า เออ
แต่ว่าแต่พอไปถึงจริงเขา safety ดีมากครับ
อ่าเขาก็แต่ว่าอย่างว่าแหละเพราะว่าเขาก็เก็บตัว
ดีมากครับ ใช่
สามเดือนเนี่ยแทบจะไม่ได้ออกไปท่องเที่ยวไหนใดๆเลยเช้ามาก็เรียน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 เสร็จแข่งเรียนเสร็จแข่งเรียนเสร็จแข่งแบบนี้
ไม่ได้ไปไหน ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ใช่
เออ มันแต่ว่ามันเป็นอ่ารายการที่มาจากคะแนนโหวต
เออด้วยครับแต่หลักๆก็คือเขาก็จะดูความสามารถเป็นหลักมากกว่า
อ๋อ ก็จะมีส่วนหนึ่งคะแนนจากกรรมการที่ตัดสิน
ใช่ครับใช่
แล้วชนะแล้วได้อะไรอ่ะ
ก็คือได้เดบิวต์
อ๋อ เป็นเดบิวต์
ใช่ได้เดบิวต์ไปอะไรเงี้ยสิบ
อ๋อ
มันน่าจะสิบสิบเอ็ดคนประมาณเนี้ยครับได้เดบิวต์
อ๋อเป็นสิบเอ็ดคนสุดท้ายแล้วก็เดบิวต์เป็นศิลปินของ
เป็นศิลปินของค่ายนั้นไป
สังกัดนั้นไปอ๋อ
ใช่ครับใช่ใช่
โอเค โอเค แล้วก็เป็นประสบการณ์เนาะ
ใช่ครับ
สุดยอดมากครับนะฮะ เออ นะครับ นะ โอเค นี่มีน้องกิฟต์บอกว่าสมิธเก่งมากค่ะ ครบเครื่องร้องเล่นเต้น เอ่อ ที่สำคัญคือหล่อด้วยนะคะ <laughs> เออนะฮะ
ขอบคุณครับ อวยกันมาก
อ่า อวยกันสุดๆเลยนะครับนะฮะ
<laughs>
อ่ะ นะครับ อ้าวมาฝากผลงานกันนิดนึงนะครับ
ครับ
แล้วก็แน่นอนเดี๋ยวเราจะได้ดูมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ที่เป็นแบบ เอ็ม วี version
ครับ
ถูกป่ะฮะ กำหนดยัง
เอ่อยังครับแต่เร็วๆนี้
เร็วๆนี้เตรียมปล่อยนะที่ช่องไหนครับ
เร็วๆนี้ ครับผม เอ่อทางช่องสามนี่แหละครับแต่ว่า ซี เอส สาม Thailand ใช่ไหมครับทาง ซีเอส
อ๋อเป็นเป็น
สาม Thailand
เป็น channel YouTube ของ ซี เอส สาม เลย อ๋อ
อ่า
นะฮะ ก็จะมีคนติดตามอยู่แล้ว แล้วก็ปล่อยลงช่องนี้เลย
ใช่ครับ
นี่ที่สุดเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็อย่าลืมวันที่สิบนี้ไปติดตามละคร
ครับผมผู้บ่าวสุสากับอีหลาคาซิ่งครับ
นะฮะ นี่นะฮะ
นี่
แล้วเราว่าสนุกสนานแน่ ก็จะมีอ่า
<laughs> ครับผม
น้องสมิธแล้วก็นักร้อง อ่า น้องๆที่เป็น generation ใหม่ของนักแสดงช่องสามด้วย
ครับ
นะครับ มาร่วมแสดงแล้วก็ส่งความม่วนความสุขกันในช่วงเย็นๆ หนึ่งทุ่มนะครับ จันทร์ถึงศุกร์เลยทางช่องสามกด สามสิบสาม นี่นะครับ เอาให้ฝากเพลงนี้หน่อย ตอนนี้เข้ามาอยู่ใน playlist ของเราที่เป็น sound check แล้วด้วยครับ
โอ้ครับได้เดี๋ยวผมร้องให้ฟังสั้นๆโอเค
อ่าได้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 
อ่า เจ็บคัก มันคือเป็นส่งลงเสงเลง เหลือใจเจ้าว่านังเซเว โอ้โอละสิเฮ็ดจังใดเอ เจ็บคัก อ้ายคือเป็นโพโวเพเว ศูนย์คักก็เป็นตาหัวแท้เด เหลือโตนเจ้าของแท้นอ นี
นี่
ประมาณนี้ครับป่ระมาณนี้
นะ อ้าว เดี๋ยวเราไปฟังกันแบบเต็มๆเลย ส่งท้ายในช่วงของเปิดไมค์เม้าท์นะครับ ซึ่งวันนี้มาอยู่กับเราแบบเต็มๆเลย แล้วก็ได้แนะนำให้แฟนๆชาวคนลูกทุ่ง ร้อยสาม นะครับ ได้ติดตามกันนะครับ ว่าตอนนี้นะ ดาราคนนี้นะฮะ ที่ความสามารถในการร้องเพลงนะครับ ก็เรียกว่านี่คือความท้าทายใหม่ของเขาในบทบาทของดนตรีในสไตล์ป๊อปร็อกที่มีกลิ่นอายของความเป็นอีสาน และก็ความม่วนความสนุกนะครับ ในเพลงแรกในชีวิตของเขาที่เป็นในสไตล์แบบนี้
ครับผม
นะวันนี้ขอบคุณน้องสมิธมากๆคร
ขอบคุณมากนะคัรับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ ส่งท้ายเลยครับด้วยเพลงเพลงนี้ฟังพร้อมกัน เปิดไมค์เม้าท์